ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ตรงนี้ครับต่อไปสะดวกสบายในการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างบึงกาฬปากซันนะครับ ง่ายคักแน่ครับพี่น้องเอ้ยคักหลายครับ จะแม่นเฮ็ดงามเฮ็ดดีเฮ็ดคักครับโอ้งามหลายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5
กราบสวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อครับ ทักทายทั้งพี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ FC ทั้ง ฝั่งไทยนำเด้อครับทุกคน พิธีเปิด สะพานแห่งใหม่ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะครับ หรือว่าขัวมิตรภาพไทยลาวเนาะครับ เป็นแห่งที่5จังหวัดบึงกาฬปากซันหรือว่าบริคำไซเนาะครับผม ซึ่งพิธีเปิดงาน ก็มี พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เนาะครับ และก็ พระราชินีเนาะครับผม และก็พร้อมทั้งรัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีของประเทศลาวเนาะครับ ที่มาเป็นพิธีเปิดระหว่างสองประเทศไทยลาวพี่น้องกันเนาะครับก็เป็นพิธีเปิดแบบทางการเลยครับผมตอนนี้ นี่แหละพี่น้องสะพานนี่สวยงามหลายพี่น้องโอ้ยงามตาแบบสวยสวยงามอีหลีครับพี่น้องเพิ่นจึงเอิ้นว่า มิตรภาพไทยลาว หรือว่าไทยลาวพี่น้องกันอย่างแท้จริงเนาะครับเนี่ย มีสะพานเชื่อมหากัน ในอนาคตต่อไปนี่เศรษฐกิจไทยลาวนี่ถือว่า ผมคิดว่าดีแน่นอนครับ มีแต่สิเจริญไปข้างหน้าเนาะครับระหว่างประเทศไทยประเทศลาวเนาะครับผม สะพานก็โอ้ยงามบักคักเลยครับสะพานนี่สุดยอดนี่แหละ เขาจึงเอิ้นว่าพี่น้องกันแท้ที่มีสะพาน เชื่อมหากัน หรือว่าสะพานเชื่อมหากันระหว่างมิตรภาพไทยลาวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมสิพา FC ทุกคน ไปเบิ่งคลิป สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่5จังหวัดบึงกาฬปากซันเนาะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผมนี่แหละ มิตรภาพไทยลาว ไปรับชมบรรยากาศ สะพานมิตรภาพไทยลาวพร้อมกันครับผม
พี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5มื้อนี้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเป็นพิธีเปิดนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10พระราชินีพร้อมกับประธานประเทศลาวนะครับแล้วก็พี่น้องทั้งไทยและก็ลาวนะครับ หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับนายกรัฐมนตรีไทยลาวนายกรัฐมนตรีไทยนายกรัฐมนตรีทางลาวนะครับเพิ่นเปิดอย่างเป็นทางการมื้อนี้ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวตรงนี้ครับต่อไปสะดวกสบายในการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างบึงกาฬปากซันนะครับง่ายคักแน่ครับพี่น้องเอ้ยคักหลายครับ จะเป็นเฮ็ดงามเฮ็ดดีเฮ็ดคักครับโอ้งามหลายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5ของ ประเทศไทยลาวนะครับ ก็คือบึงกาฬปากซันครับ
นี่แหละน้ำใจ ลาวไทยไม่เคยทิ้งกัน แม่น้ำโขงสิมาขวางคั่น แต่สายสัมพันธ์บ่เคยเหือดแห้ง ลาวมาช่วยไทย ไทยไปช่วยลาว น้ำใจบ่แลง เห็นบ่ทุกคน ถึงแม้นแม่น้ำโขงสิกั้นกลางระหว่างไทยลาวไว้ แต่ว่าน้ำใจเนี่ย มีให้กันตลอด มิตรภาพไทยลาวเนาะครับทุกคน ผมดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนลาว และก็ดีใจที่ได้มีชายแดนติดกับไทยเนาะครับ นี่แหละเพิ่นจึงเอิ้นว่ามิตรภาพแท้เนาะครับ นี่ ถ้ามิตรภาพแท้ระหว่างสองประเทศนี่ต้องมีสะพานเชื่อมหากัน อันนี้บ่แม่นที่แห่งแรก อันนี้คือแห่งที่ 5 แล้วทุกคน ต่อไปนี่ผมเชื่อเลยว่า เศรษฐกิจระหว่างไทยกับลาว พี่น้องกันนี่ แฮ่งสิดีไปข้างหน้า แฮ่งสิเจริญไปข้างหน้าระหว่างไทยกับลาวนี่ การค้าขาย เศรษฐกิจ การขนส่งนี่คือว่าดีสุดๆเลยแหละ เพราะว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวนี่มันเชื่อมหากันได้แล้ว แต่ละจังหวัด แต่ละแขวง แต่ละเขตเนาะครับ อย่างเช่นก็คือมุกดาหารนี่ก็เปิดมาหลายปีแล้วเนาะ นี่แหละก็คือการขนส่งค้าขายสะดวกสบาย อันนี้คือกันนี่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นี่ก็ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องทางฝั่งบึงกาฬ แล้วก็พี่น้องทางปากซัน หรือว่าแถวบริคำไซเนาะ อันนี้คือสิได้ใช้ แล้วก็ได้สะดวกสบาย แล้วก็การขนส่งค้าขายถือว่าเศรษฐกิจดีแน่นอน มีแต่เจริญไปข้างหน้า ระหว่างลาวกับไทยเนาะครับทุกคน ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาได้เด้อครับ ผู้ใดที่ฮักประเทศลาว ผู้ใดที่ฮักประเทศไทย ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวโฮมสายน้ำเซก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทุกๆท่านเนาะครับ ที่สละเวลาหรือว่าที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะ ที่สละเวลามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับ ขอให้ FC ทุกคนไทยลาว สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ปีใหม่นี้ก็ขอให้ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องกันฮักแพงกัน ขอให้เจริญเจริญเด้อครับ ระหว่างไทยกับลาวเนาะครับ